สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมา รับชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ นี่ครับด้านหลังของที่ดินนะครับตรงนี้ที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยจะเป็นด้านหลังนะครับติดกับอ่างเก็บน้ำบ้านหนองค้อครับตำบลย่านลีนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นถนนสาธารณะริมคลองริมอ่างเก็บน้ำนะครับเข้ามา ที่ดินแปลงที่ผมนำเสนอขายเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตอนนี้ผมกำลังจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ นี่ครับที่ดิน จะเป็นเนื้อที่ ทั้งหมด36ไร่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ กำลังจะแบ่งเป็นแปลงนะครับ4แปลงนะครับหรือว่าจะซื้อยกแปลงก็ได้นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่ดิน นะครับนี่ครับ ที่ผมถ่ายทางภาพทางอากาศนะครับนี่ครับ แปลงนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยจะ หันหลังเนี่ยติดกับอ่างเก็บน้ำสาธารณะ อ่างนี้เลยนะครับจะมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี อ่างนี้ก็มีความกว้างประมาณ100ไร่ได้เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นถนนคันดิน นี่ครับริมอ่างเก็บน้ำเนี่ยจะมีถนนคันดิน เอาไว้กักเก็บน้ำกั้นน้ำเข้าไปในที่นะครับแล้วก็ ที่ดินที่ผมนำเสนอขายนะครับ นี่ครับจะเป็นแปลงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเข้ามาท้ายแปลงนะครับท้ายแปลงเนี่ยจะติดกับอ่าง ส่วนด้านหน้า จะเข้า ทางฝั่งนู้นตรงรถสีแดงๆตรงนู้น เดี๋ยวผมซูมให้ดู รถสีแดงๆนู่นฮะนะฮะรถสีแดงนะครับ จะมีรั้วลวดหนาม ก็คือทางสาธารณประโยชน์นะครับ จะเข้าทาง รถสีแดงๆตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็ริม ทางลวดหนามเนี่ยก็จะเป็นทางสาธารณะ กว้าง 6 เมตรเข้ามาชนที่นะครับ ก็จะเป็นทางจาก หมู่บ้านนะครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ100 กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมกลับมา ทางนี้ นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็น อ่างเก็บน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ครับ แปลงนี้สวยๆเลยนะครับ ก็แบ่งจำนวน 4 แปลงนะครับ 4 แปลง จะมีถนนสาธารณะติดหน้าแปลง แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะติดกับอ่างเก็บน้ำทุกแปลงนะครับ ประมาณล็อกละประมาณ9ไร่ถึง10ไร่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ พิกัดก็ตำบลย่านลีอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมเบียร์นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมมาถ่ายทำนะครับ นี่ครับจะเป็นด้านหน้าของที่ดินนะครับ เป็นทางที่เข้ามาจาก หมู่บ้านนะครับ นี่ครับเข้าจากหมู่บ้านมาประมาณสัก200 เมตรนะครับ ก็จะมาเจอนี่ครับจะเป็นทางเข้า มีเสาลวดหนามนี่ครับเป็นถนนสาธารณะมาจนถึงปากธงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ดินนะครับ นี่ครับผม แล้วก็แปลงนี้เลยครับ36ไร่3งานนะครับ70กว่าตารางวานะครับ ก็จะยกผืนก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นแบ่งแปลงก็ได้นะครับ มีทั้งหมด4แปลงนะครับ ก็สามารถมาจับมาจองได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเบียร์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามและรับชมครับ